เจ้าก็ลงเห็นอย่างเงิน
สวัสดี <laughs> สวัสดีครับมื้อนี้สิพามาส่อนเอากุ้งครับ ตอนแรกว่าสิไปส่อนห้วย ไปแล้วมันบ่มีหยังก็เลยกลับมา
เออ
ส่อนอยู่หนองผมลองเบิ่งสิได้บ่
ลงไปกันนะข่อยมองไปมองหนองบัวกันนะ
สิ ข่อยไปเอาอันเหือหมองอัน
เออมองงาไม่ไฟอยู่ตะนา
งาไม้จับออกเบิ่งกันนะเข้าไปว่ายน้ำเป็นน่ะ
มันก็ซ้ำนั่นนี่แหละนะ
เออนั่นล่ะ
อุ้ยหาใหม่อยู่นะมึง
มีบ่ดึงขึ้นกันนะ เออ ดึงออกไปลงไปทางพุ่น
เอาไปหมองหาเงาบัว สิไปหาเงาบัว ป่าสร้างมันตมเลยกว่าป่าสุบลงค่ะ
น่ะ
เออต้มเลิกอีหลี
น่ะ ลองส่อนเบิ่ง
นั่นน่ะเอาหมองนั่นเอากะนานั่นเออย่างหา
ได้บ่ บ่ได้ก็บ่ได้ เออบ่เลิกอีหลีดอกเนาะ
บ่เลิกไหม
มีแค่นั้นน่ะข่อยไหม
ย่างไปอีกกันนะ
เออ
ให้ไอ้คนสวยเป็นคนไปเหือไม้
อุ้ยละ
<laughs> ให้คนสวยไปเหือไม้
ย่างไป
<laughs> ให้สำรวจไม้ก่อน
ที่หนึ่งให้
<laughs> ที่หนึ่งอีหลีผู้สาวบ้านนี้ต้องเฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่างเด้อ
หัวแม่บ้านยุโรปบ่ฮู้จักบ่
<laughs>
ย่างไปย่างไป
แม่บ้านยุโรปมันต้องเก่งแบบ
เอาไปจนสุดหนองก่อนพ่อค่อย
รถน้องพี่แม่ตานาปล่อยไปเลยแม่
เออหม้องนี้หม้องนี้หม้องซื้อเฮาสิส่อนนี่
ไหนอะ ไอ้ตรงนี้เหรออุ้ยปลาซิวหลายๆ
ถามว่าเป็นหยังผมคือบ่ลง ผมว่ายน้ำบ่เป็นผมย้าน มันเลิก แต่ว่ามันก็บ่เลิกหรอก
โอ้แต่ว่าตรงนี้ไม่มี
แต่ว่ามันก็บ่เลิก มันก็เพียงแอว ค่ำแล้วครับตะเว็นสิตกดินล่ะ ตอนแรกไปอั่นส่อนอยู่ห้วยห้วยก็บ่กล้าลงเลิกเพราะว่าเราบ่ค่อยรู้จักห้วยนั้นว่ามันเป็นแบบใดเนาะครับ ก็เลยกลับมาส่อนอยู่หนองอยู่นา ดึก
นี่แหละ
เออดึกไป แม่บ้านยุโรป
บุญเนาะ
<laughs> แม่บ้านยุโรปต้องเฮ็ดเป็นทุกอย่างต้อง
แม่มันเหมือนไอ้นั่นน่ะ
<laughs>
มันเหมือนแบบบุ้ยบ่เข้ากับหน้าตาเลย
เข้าคัก <laughs> เพราะอยากรื้อบัวพู้น
บ่แล้ว ก็สักก็จะเอิ้นอีเอิ้นดักว่าซื่อ
นี่ค่อยนี่ เอามาเอาทางผีพ่อ
บุ้ย
บ่ต้องไปลงกลางลึกปานนั้นดอกเราบ่ไปส่อนลึกปานนั้นดอก
มาจากไหนลูกนี่
สิได้คลิปบ่ครับมื้อนี้ผม
บ่แล้ว
ส่อนแล้วบ่มีอิหยัง <laughs> ไปห้วยนั่นไปส่อนแล้วบ่ได้อิหยังเลย
เมื่อไหร่นั่น
เบิดแล้วแม่นบ่
เออ
ไป มาเอามุ้งเดี๋ยวผมสิลงไปสอนให้ป้าเป็นคนยืนถ่ายแล้วครับ
ขี้ตม
ถ่ายแล้ว
ไปส่อน
เดี๋ยวผมสิมาสอน โอ้ให้ป้าเป็นผู้ถ่าย ตัดกล้องไม้ถ่ายให้ สิได้อิหยังบ่ครับ เอาตายตายตาย ใส่หลังลูกมัน
จัก
มุ้งกับ มุ้งเพิ่นยืมมายามมันเกาะ เกาะน้ำเกาะหยัง ปลายางมาทางพี่
เอาทั้งลูกเขียลงเด้อ
เอาลูกแหลงน้ำเด้อ
เอาลูกแค่ลงนะ
เอาลงลึกเอาลงเลิกๆเอาลงเลิกๆเอาลงขี้ดินฮะเอ้ย
ลงขี้ดินเลยแหละ
โอ้ยสิว่าขั้นติบาน
บ่คัน
ใบบัวก้อขาขาว
จะเป็นขาว
ไม่แต่ว่าปลาซิวหลายเลยเนาะ
เออปลาซิวหลายอีหลี เอาไปจังซั่นมันก็ติกอบัวติให้
เอาคืนที่ละ
เอาไปรวดอยู่ในกอบัวอะไรกุ้งแห้งหลาย
นะ
นะอะไรมันฮะ อุ้ยแต่ว่าปลาซิว
กุ้งเยอะเลย
แต่ว่าปลาซิวเต็นดองแดง
เออแต่ว่าปลาซิวหลายอีหลีล่ะเนาะ
เออ
แล้วสิติดอันนี้เฮาว่าหั่น
ติด
แต่ว่าดินลมว่ะ
เกี่ยวกี่ต้มหลาย
เฮาสิขึ้นทางใดบัด
เอาขึ้นหั่นน่ะขึ้นพูนน่ะ
ขึ้นพูน
นี่อันนั้น
ขึ้นทางพุ่น
ขึ้นตรงเลยตรงเลย
ตรงพี่เนาะ พี่มัน
ตรงไหน
ขันไปหันมันสิมี
ไปพี่ ไปมันสิกองาบัวเด้อมันสิไปยาก
เอาหนูขอได้บาน
อันละลบขึ้นมา แตกขึ้นมาสั่นละ แต่ปลาซิวหลายอีหลีแต่เฮาสิได้เห็นบ่ ยังนี่ก้อนหิน
<laughs>
ที่ต้มหลาย <laughs> ที่ต้มแบบหลาย
ตมมันเยอะ ตมเยอะ
ยกยกยก
มีเหอะใหม่บ่มีใหม่บ่
บ่มีดอกไง แต่ว่าก็อย่าว่านี่เนาะดาจีเนาะเฮาบ่ได้สอนเนาะ
อุ้ยไอ้นั่นนะงู
แต่ว่าจะ
อุ้ย
เนี่ย
อ๋อ
งู
เอาคืนเอาคืนว่างหันเอาคืนว่างก็ดู
เอาขึ้นบ่ โอ้ไม่
มีบ่ปลาซิว
พอสิได้บ่ โอ้มันเมื่อยเนาะ
อุ้ยปลาซิวเยอะปลาซิวหลาย
ไปเออปลาซิวปลาซิว
พุ่น
ไปขึ้นมา
ไปเอาขึ้นไป เอาเครื่องใหม่ออกข้างก้นก่อน
ไหนอะ
นั่นน่ะ
โอ้ยปลาซิวหลายอีหลี
เอาเหอะเอาปลดใหม่ออก
โอ้
โอ้ย
โอ้ยพอเลย
อ๋อเขาขึ้นมาได้ โอ้ตาย โอ้ย
เอาเอา
จะจังได
ปลามันสิลงไหลบ่า
เอามีอยู่เด้อ ปลาลงยางออกมาสิ ลงมาสิเลย เดี๋ยวคูกัน
<laughs> เอาไปทายเอาปลาซิวก่อน
ปลายางลงมาไปซิวเลย
เดี๋ยวเพื่อออกกันดูข่อย
โอ้เขียนขึ้นหลายแท้
เก็บปลาคิก
อุ้ย
เอาจับออก จับออกกันนะ
เอาเด้อเด้อบานที่นี่ อุ้ยสานี่มีแต่ปลาซิวปลาซิวเต็มเลย แม่บ่ เนี่ย ขนาดสอนมกกว่างดินี่
เห็นหลงแดงหลงแดง
พ่อได้เก็บบ่
มุ้ยบักหลายหนึ่ง
นะ
สอนอีกรอบนึงเขาได้มุกเลยเด้
เอ๊ะ
ฝุ่นไปทางหลัง
จริง น่ะ
เข้าตอนห่างๆก็ได้อยู่นะ
เออสอนห่างๆก็ได้นะจ้า
ก็ยังว่าปลาซิวหัวหลาย
พุ่นนะ
ที่จริงมันต้องเป็นหุ่งแหล่เนาะมันถึงสอนง่ายเนาะ
แม่นปลามุงแด
ใช่ มันหลอดพอมาอันนี้มันจะมีตัวใหญ่ๆดูสิ
โอ้ อืม เออแม่นดีแหละ
ถ่ายแบบโพดโผ
ได้อยู่ดีว่ะ โอ้มีตัวปลาซิวมีตัวงามเนาะ
เนาะปลาที่มีตัวงาม
นี่
เนี่ย
ปลาซิวมีตัวใหญ่ว่ะ
แต่สวนก็ขึ้นหมองเก่านั่น
แม่นจองก็คือหม่องเก่า จังสิไปไง
เก็บเก็บเอาเก็บ
เก็บเก็บเก็บสิค้ำก่อนยังดอก คือบ่ถือไปไงวะ
เนาะ อุ้ยถ้าเฮาบ่มีอันนี้แหมเฮาคือสิได้หลาย เนาะ
บ่มีเหอะเนาะ
บ่มี
ใช่
กุ้งก็มีอยู่หั้งบ่หลาย
เอาคอขาดเลย
สร้างมัน ขายก็กินได้คือเก่าสดๆอยู่ เออมันก็
ทำเป็นหยังคือต้องมุดน่ะ มุดทำไมอ่ะ
เอ้ามันก็ของตานี่ดิ
มีพอได้เก็บอยู่เดียว
นี่นะ
คอยถ่ายรูปไอ้เฮ็ดหน้าปกแหน่ บ่ทันได้ได้หน้าปก
เก็บกุ้งอยู่นี่ใต้เฮ็ดน่ะหน้าปกไทยเด้
เห็นหม้องกดถ่ายรูปอยู่แม่นบ่
เย้
เอออ้าย ถ่ายมุมสูงตัวกดลงมาจังสิเห็น
มามุมนี้ดีกว่าแนมเบิ่งแนมเบิ่งกล้อง เออ
ปุ่นอยู่แจพุ่นทุ่งตะข่อยบ่เจ็บเอาเด้เดิน
<laughs> สัวสิได้เด้อมึง
<laughs> เนาะ
จะเป็นหยังจังบ่เจ็บโอ้แม่งอันนี้ได้เขียดปลาคิก
นี่หยัง น่ะ
เต็มสุดๆ
หญ้าสีมันมักเนาะหญ้าสีเรากินได้
เอาเขียนอันนี้กินได้เหรอ
กินได้จ้ะ
กินได้เนาะ
เหรออุ้ยแต่ว่ามันหลายหลายเต้นดงแดงดงแดงเลย
กุ้งบ่เห็นบ่นั่นเตียนเตียนเตียนอยู่ขาบัด
บ่เห็นดิ นี่นะโอ้
แม่น
ตาดีค่ะ
เตียนดองๆ
เนาะคือเห็นมึง เกี่ยวเรามีไฟมือถือเนาะ
ใช่ พี่
เอาใหม่ออกจากกลมัน
บ่ได้สอน
ก็ได้ไป
พูดแม่นั่นบอกมันอันนี้น้ำดังเฮาไหม
เออนั่นน่ะ
แม่นน่ะเห็นบ่
เฮ้ยรอบนี้
มันผ่อนอยู่ยังไงอยู่
เสื้อ โหลดว่ารอบนี้มันสิไหลเยอะ
แต่ว่าไปนี่มีน้ำบ่นี่ไปนี่หม้องนี้
หม้องนี้บ่แน่ใจอะไปทางเก่าเรา
ออกไปเบิ่งกันนะลงไปเบิ่งกันนะข่อย
นี่
ลงไปเบิ่งหม้องนี้กันนะ
ใส่
นี่หม้อง
นี่มอง
แดง
มี
กลางๆ
ล่างๆนี่
เอาจำ ก็ยังสายเสียสในค่ะ
<laughs> ทุลักทุเลดีครับ หลายปีแล้วบ่ได้สอน มืดละเริ่มค่ำแล้วครับ
ข้าหนาสิมาหนีแต่ที่แรกนะ
กุ้งมีอยู่ในนั้นแต่ว่าเฮาบ่ได้มันเฮาบ่เห็นหูมันแหม
มีอยู่นะป้า
แม่นนี่กุ้งน้อยๆเตียนแดงๆแดงๆนี่ เห็นน่ะ
ไอ้นั่นมันอยู่
นะมีใหม่นะ เอาใหม่เฮาก็บ่ต้องไปค่อยสร้างมันไปหม้องเก่าเฮา
ไปหม้องเก่าไปหม้องเก่าไปหม้องเก่า
มันค่ำ
ทำแล้ว เอานี่อีกตัวหนึงปลาซิว
เดี๋ยว จั่งมาเบิ่งตอนที่ไอ้ สอนว่าสิได้หลายส่ำใดเนาะครับ <laughs> มันค่ำแล้วเดี๋ยวฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด กระดิ่งให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจของผมเนี่ยเด้อครับมือใหม่หัดถ่ายเด้อจะ มีหยังก็คอมเมนต์แนะนำได้เด้อครับ ป้าหวัดดีเพิ่นคุณผู้ชมเนี่ยบ๊ายบาย
สวัสดี
<laughs>
บ๊ายบาย